วันจักรีคือวันที่ระลึกถึงพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปฐมกษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ทรงปราบดาภิเษกขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 1 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2325 โดยทรงย้ายราชธานีมายังฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วทรงสถาปนากรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงของประเทศไทย จากนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระบรมมหาราชวังขึ้นเป็นที่ประทับ และสร้างพระอารามหลวงในพระบรมมหาราชวัง เมื่อบ้านเมืองและราษฎรดำรงความสงบสุขร่มเย็นแล้ว จึงทรงฟื้นฟูทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา วัฒนธรรมและประเพณีที่สืบทอดมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา อีกทั้งทรงชำระกฎหมายบ้านเมือง และมีพระราชบัญญัติให้ใช้กฎหมายตราสามดวง เป็นหลักบริหารบ้านเมืองในช่วงกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงมีพระราชอนุสรณ์คำนึงถึงพระมหากรุณาธิคุณ แห่งสมเด็จพระบูรพกษัตริยาธิราช จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ หล่อพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 1 ถึง 4 ประดิษฐานณพระที่นั่งศิวาลัย จากนั้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ได้อัญเชิญพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 มาประดิษฐานร่วมกับพระบรมรูปทั้ง 4 รัชกาล ณ ปราสาทพระเทพบิดร ในพระบรมมหาราชวัง พร้อมกับมีพระบรมราชโองการ ประกาศให้มีพระราชพิธีถวายบังคมพระบรมรูป สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช เป็นราชประเพณีประจำปี ตั้งแต่วันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2461 นับแต่นั้นเป็นต้นมา พระมหากษัตริยาธิราช ผู้ทรงสืบราชสันตติวงศ์ทุกรัชกาล จะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงสักการะ สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า พร้อมทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระบรมราชานุญาต ให้พระบรมวงศานุวงศ์ ข้าราชการและประชาชน เข้าถวายบังคมพระบรมรูป สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า ณ ปราสาทพระเทพบิดร ในวันที่ 6 เมษายนของทุกปี เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ ที่ทรงปกป้อง รักษาผืนแผ่นดินไทย ให้เจริญรุ่งเรือง สืบทอดเป็นแผ่นดินให้ลูกหลานไทย ได้อยู่อาศัยอย่างสงบร่มเย็นเป็นสุข ตราบจนทุกวันนี้